นี่ที่ผม ดูจัดการเลยเดี๋ยวจัดการเลยเอาปืนเล่นเลย
ผมพุ่มใช่ป่ะ
ใช่
อาเชอ่ะ
ตอนนี้พี่รถอยู่เต็มแล้ว
ตรงไหนวะไม่เห็นน่ะเอ้า
อยู่หลังรั้วเนี่ยชื่อพี่เนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ข้างรั้ว
ตาย
เจอฟันในแล้วไอ้เหี้ย
ใครยิงอ่ะ อันนี้ใครยิงอ่ะ
ตาย
ตัวโดน พันแผลแล้ว
ไป
ของพี่คือตรงไหนวะ
บอกปลาไม่ช่วยพี่เลย
ปิ้งหมูปิ้ง ตายสองตายสอง ตายมา ตายตายหมอแจ๊ตาย เฮ้ยทางขวา ตายแล้วทางขวาทางขวาใต้เคนแต่โดนใครตายไม่รู้
เอ้า
ตายแล้ว
โอ้โห
ขวาตัว
ก็หกบัก
เฮ้ยลูกหมดลูกหมด แต่ละเจอมันตาย ตายตายมันตาย ตาย
เขาเอาไฮแล้วเขาเอาไฮเลยเหี้ยแทนที่มีเดียมก็พอ
ไอ้ตัดตายคาน้ำไปเลย
อยู่ซ้ายมือหลัง
ตาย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 
เก็บปืนก่อนเยอะมากเลย
รอดรอดลงมารอด
หน้า
ไล่ไล่ไล่ ตายเฉยเหี้ย เฮ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ตรงไหนวะ
ตายตายข้างนอกสองตัวเลยเดี๋ยวละ
เนี่ยมันจะมาแถวตรงนี้บ่อยมากมันจะมาแถวเยอะมาก
อีเพลไม่ถึงพื้นตายแล้วไอ้เหี้ยตีนยังไม่ทันแตะพื้นเลย
ตายสองตายสอง
ตัวกูแตก
ใช่อยู่ตรงกลาง หมูกระทะ เฝ้าต้องเฝ้า
ติดอะไรวะพี่
ไปโค้ง
แม่มาซื้อดอกมาเต็มเลย
มันติดติด
ดอกกลางได้บ้านเลยนี่ดิ
ตายตายที่
กินยา2 เม็ดกินยา2 เม็ด
แล้ว
2 เม็ดพอ
ใครปรับเซมี่
ของ
เฮ้ยมาลงไม่ตัวนึงมาลงไม่ตัวนึง
ก็แตกไงก็ตาย
ตาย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 
สวยสวยสวย
ตาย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 
มีตัวไม่หมด
ยุดยุดยุดนั่นน้อง
ผมโดดร่มเก็บผม
แล้ว
ตายตายอ่ะ
อะไรวะ
มันมีปืนสองบอกนะ ปืนสองบอกนะบอกก่อน
ตาย ตาย ตาย
ลุงมันยิงลุงได้นะลุงก็ขยับ
ไป
ใหญ่เลยเฮีย
ตายตาย
ท้องใจเจอผมได้แล้วครับ
ตาย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตายสอง ตายหนึ่ง ตายสอง
ไม่แตกนี่
ไม่แตกครับ
เอ้า
กูลุกตาย
รอ4 ทุ่มให้ต้นไม้มันเกิดก่อนไหมล่ะมันจะได้ยากยากหน่อย ดันเบาๆก่อน
เรียวบาเลตไหมคนนี้
ตายตายตายลุกมาเนี้ย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปเติม
ตายสองตายสอง ตาย
ป่วย
ตาย
หลังต้นไม้ต้น
ตาย
ระวัง
เดี๋ยวซี่รู้ใจรู้ใจนะ
ตามใช่ไหม
ใช่ไอ้กินดอกไม้
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
สายสุดสายสุด
ตาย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  เปิดตัวให้ ตาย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 
อะไรวะน่ะ
พอเห็นแล้ว
ตายเปียก ตายสอง
กินไป
ตายบีเดนโอ้ยปาระเบิดเหรอ
ใครแปด
มัน
ตายบีเดนตาย
ไปก่อน
กูว่ากูเห็นมันที่ ห้องขวา
ตายหมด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 ลุงเจอ ตายบีเดน ตายตายบีเดนตายตัวนึง บีเดนตาย
เอ้ยบนบ้านนั่นแม่งมุมบักเปล่าวะทำไมมันไม่เห็นตัวมันอ่ะ ใครยิงอ่ะ
ตายเบียเดนหมองแจ๊
สามใช่ใช่ใช่
ไอ้5 คน 10 คนด้านไหวตกใจดิ คนเดียว5 คน
ผมไม่เก็บประตูก้า
ไปไป
โอ้เขาเรียกพี่แบบ10 นาทีแล้วพี่ไม่ตอบ
โอเค
ลุกไม่ได้ว่ะ
ยิงลูกยิงลูก
โอ้มีหน้าที่เดียวเท่านั้นแหละคือกดเลยก็ได้ให้มันเกิด
ยิงตัวประตูเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ยิง
ตามจะไประเบิดให้อยู่ไง
เอา
แม่งเป็นผมคนเดียวที่ต้องถือระเบิดไปไงตอนเนี้ย
เอา
เนี่ยผมโดนตรงเนี้ย ไปแล้วคนได้เลยเหรอ
ไม่ถูก
ได้
แม่เยอะแน่
ใช่บ้านมันกระตุกบ้างครับไม่ความมีกดรู้อยู่
เอาไปตัดทิ้งเลยพี่
ไอ้ไหนเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
สวยสวยสวย
เสียยิงผมดิ ล็อกใน
แต้มหน่อยทำแต้มยิงหน่อย
เอาอีก
วง
มันเจอเตียงแบบ เต้
เอาเตียงเหรอโอเคได้
มีตรงชื่อผมยิงเลยมีตัวหนึ่ง
สดฉุนไม่มีชื่อแล้วนี่
รอ4 ทุ่มดีกว่าเฮียค่อยมาไอ้สัส แม่งตัดต้นไม้หมดเลยเฮีย
คนอยู่บนเขา เออนั่นแหละยิงไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้พวก
คนมาขวาเราเนี่ยแต่ว่าช่างแม่ง เพราะยิงหลัง
เข้าใจอยู่ว่ามัน
ไก่เฮียแหละ
อยู่หน้าบ้านแล้ว ตายซะคนลุกตาย3ตัวแล้ว
ล้างอาจจะอุ้ยโอ้โห
บักหน้าต่าง
มันไถมันรั่วกันเลยตรงนั้นเที่ยวแตก แต่ตามิน่ามันแม่งไม่พอไหวเหี้ย
ถ้าเกิดเรื่อยๆอ่ะ ปืนจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเล่นก่อนไม่มีโคอยู่นะ
ประมาณ20กว่าบอกพอแล้วก็ที่เหลือเอากลับบ้านไปเลย
ไปถึงแล้ว
กูเนี่ย หลังก็ติดหลังก็ติดหลังใครอ่ะ
แม่ย้อย
ไขหมดแล้วนะกูว่าเผลอคิวล็อกอ่ะเธอมันแอบไขเปล่า
ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะเตียงอยู่ตรงไหนอ่ะที่หาย
เคมปืนเคมอะไรคืนให้ไวเลยครับ เฮ้ย3ตัว
มีคน
จะพูดจากชื่อเลยจำชื่อไม่ได้
ใครไม่ได้
ไม่ใครหัว
เพื่อนเรา ใต้เคนอ่ะ
เฮ้ยใครยิงกู คนยิงผมนะ กูเล่นเลนดอทไม่เป็น อย่า
ใครเป็นเพราะเอเคอยู่วะ
กล้องตาย
หัวระเบิดเลย
ตายว่าตายสองตัว
แคมก็กันไปนะตรงนี้เดี๋ยวถ่าย
เขาพีเอ็กซ์เหรอ
น่ะ เออ อ้อมหลังผมแต่มันตายว่ะ
ใช่
ไม่ใช่
เรามาแล้วเรามาตามคำเรียกร้อง มองสักมองมองดูให้เต็มสองตา เรามาแล้วเรามาตามคำเรียกหา
ไปเลยไปเลย
เรากลับ มา พร้อมเพลงร็อก เปิดเครื่องรับของคุณดังๆเปิดยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีขยับเข้ามาใกล้ๆดูสิจะรู้ ว่าเราร้อนสักเพียงไหน ผมมาเลย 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 ผมมาเลย
ปืนไม่มีเหี้ย
เรามาแล้วมาแล้วเรามาแล้วครับ ยินดีต้อนรับต้อนรับสู่เมืองโลโซ ไม่เด่นไม่ดังทำไมดีไม่ชอบคุยโว We are Loso we are rock and roll band เปิดเครื่องรับของคุณดังๆเปิดยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีขยับเข้ามาใกล้ๆดูสิคุณจะรู้ ว่าเราร้อนสักเพียงไหน ผมมาเลย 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 ผมมาเลย
ฝ่าย
เรามาแล้วมาแล้วเรามาแล้วครับ ยินดีต้อนรับต้อนรับสู่เมืองโลโซ ไม่เด่นไม่ดังทำไมดีไม่ชอบคุยโว We are Loso we are rock and roll band เปิดเครื่องรับของคุณดังๆเปิดยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีขยับเข้ามาใกล้ๆดูสิคุณจะรู้ ว่าเราร้อนสักเพียงไหน ผมมาเลย ผมมาเลย
เอาโดนตาย
ผมมาเลย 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 ผมมาเลย
เปิดประตู
ผมมาเลย Go!